โอ้โหถ่ายไปตั้งนาน ไม่รู้ว่ากล้องตัดนะคะ นั่นหนุ่มหล่อ เสื้อสีน้ำเงิน นั่งงงๆอ่ะ หนึ่ง สอง อุ๊บ วันนี้งานเยอะนะคะตาก็เลยขึ้นมาสายเนาะ เขาก็ อะไร ทำหน้าทำตา อ่ะ เขาไม่ค่อยชอบสีขาวนะ สีขาวก็ปลาเส้นธรรมดา เขาชอบปูอัดค่ะ เนี่ยปูอัดจะเป็นสีส้ม ปลาเส้นนี่เป็นของแมวนะคะ เป็นของสัตว์เลี้ยงเนาะ ไม่ได้ปรุงรสนะคะ ไม่เหมือนของคนเนาะ ของคนจะมีพวกผงชูรสอะไรอย่างงี้ นี่เขาแค่ทำเป็นกลิ่นนะคะ เนาะ เห็นไหมว่าสีขาวไม่ค่อยอยากกิน ลีลา อ๋อ ดูสิ จับมือไม่ได้ด้วย ห่วง ห่วง ห่วงมือ อ่ะ นี่เน่ อยู่นี่ เนี่ย ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ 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 หนึ่ง สอง นี่นี่ ไม่ค่อยอยากกินปลาเส้นค่ะ แต่ชอบปูอัด อ่ะ รวย อ่ะ อ้าว นอนซะงั้น ชอบปูอัด หมดละ นี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมพอเป็นสีขาวไม่เอาแล้วเห็นไหม กินให้หมดลูกรวยยังมีต้อง2ถุงเนี่ย นะเดินหนีมาเฉยเลย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาก็เก็บจนหมด เนี่ย ให้เวลาเขาหน่อยนึง เนี่ยอ่ะ ทำไมอ่ะ นี่ไงอ่ะ นี่ไง ไม่เอาแล้ว ไปแล้วหนีแล้ว ไปเอาไม้ตกแมวมา เล่นไม้ตกแมวดีกว่าไหม ตกลงมารวยหรือพี่ตาติงตอง รอปะครับ พี่ตา รวยรอเปล่า หล่อที่จืด ใช่ไหม ใช่ไหม เกาเกาข้างไหน ที่เห็นนี่นะ ไม่ใช่ขี้ตานะคะเป็นลายเขาเนาะ เป็นลายเขานะคะ เขาไม่มีขี้ตานะคะเป็นลายเขานะทั้งสองข้างเลย นะคะ รอปลาถาม FC สิ รวยหล่อไหม FC ครับรวยหล่อไหมครับ รวยหล่อเนาะ เนาะ เนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะเดี๋ยวตาจะเล่นกับเขาเนาะไม้ตกแมวนะคะ เดี๋ยวตาเล่นกับเขาแล้วก็ให้เวลาเขาสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็จะพักผ่อนนะคะก่อนจะทำงานอีกครั้งนะคะ มีงานตลอดค่ะ ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้เลี้ยงมารวยตาก็ ถ้าไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้เหนื่อยมากอะไรเงี้ย ก็จะเขียนนิยายนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรแบบ เรื่องนิยายในหัวตาก็จะนั่งเขียนนิยายไปนะคะ จนกว่าจะได้เวลางานอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือตามีนิยายลงแล้วนะคะ ตาก็เลยอยากพักค่ะ เพราะเมื่อคืนนอนดึกเนาะ ตาก็เลยขอพักดีกว่าเนาะ เอ๊ะ ดูทำตา ทำไมต้องทำตาวาวๆด้วยอ่ะ สะกดใจเหรอ รวยหล่อไหมครับ FC เจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว เคี้ยวเนี่ย อร่อยเหรอ <laughs> มีกลิ่นวาสลีนค่ะ ตาทาวาสลีนนะ โอ๊ย มันเคี้ยวค่ะ ไปกันเถอะ ไป เกรงใจ FC นะ ดูคลิปนานๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ